สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง ให้ได้ทักทายได้แนะนำตัวได้คุยกับแฟนๆกันเลยอ่ะเริ่มจากมิวก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ milkpansa นะคะ
สวัสดีค่ะ เลิฟพัฒนิตค่ะ
สวัสดีครับจุงอาเชนครับ
สวัสดีครับจิมมี่จิตรพลครับ
นี่มากัน 4 คนเลยนะฮะ สวยหล่อกันครบถ้วนเป็นยังไงบ้าง ได้เดินเล่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยได้เห็นความยิ่งใหญ่ของวันนี้กับ Shiseido Group รวมกัน 11 แบรนด์ รู้สึกไงกันบ้างอ่ะมิวก่อนมา
โอ้ ต้องเรียกเลยว่าแบบตื่นเต้นมากๆ
อืม
แล้วเขามีทั้ง 11 แบรนด์
ใช่
ระดับโลก
ใช่
ตอนนี้สั่นค่ะทำตัวไม่ถูก
<laughs> ไม่ต้องสั่นเลยแล้ว enjoy กันได้กับทุกบูธเลยเพราะผลิตภัณฑ์ดีๆเพียบเลย
เมื่อกี้แอบได้ยินนะ
อืม
พี่แบมพูดโปรโมชั่นเยอะมาก
ใช่ใช่ดีมากโปรโมชั่นเยอะจริง ๆ นะฮะ ไปจนถึงวันที่ 2 เลย
มีใครไปช็อปแล้วหรือยังคะ
มีใครช็อปแล้วหรือยัง
ว้า
ช็อปกันแล้วนะ เดี๋ยวกันมากันได้เรื่อย ๆ เลย ใช่แล้ว เลิฟครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบสนุกมากเลยที่แบบได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
เลิฟก็เตรียมตัวช็อปแล้วเหมือนกัน
เตรียมตัวช็อปนะเยี่ยมมากเยี่ยมมากอาหารจุงครับ
เออใช่
ครับผมจริงๆแล้วอยากพูดได้เลยว่าผมเป็นลูกค้าของเครือชิเซโดอยู่แล้วนะครับ
เน
จริงๆพูดได้เลยว่าน้อยชิ้นมากที่ผมไม่ได้ใช้
่ เอ้ยไม่ค่อยขิงอีก 3 คนเลย
ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแนะนำให้ดูนะครับ
เออได้ได้ได้โอเค จิมมี่ครับ
งั้นถ้าจุงเป็นลูกค้าแล้วผมเรียกว่าแม่ผมน้องสาวผม
<laughs> มาหมดมาทั้งบ้าน
แม่ผมน้องสาวผมนี่ 11 แบรนด์นี้ผมว่ามีที่บ้านผมอย่างแน่นอน
เออ
อาจจะเป็น top spender ก็ได้วันนี้ครับ
<laughs> เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ
ครับผมก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานนะครับ
งั้น
งานก็คือยิ่งใหญ่แล้วก็น่ารักแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับ
เยี่ยมมากจริง
จริงๆ ถ้าไม่ติดว่าพี่จิมต้องขึ้นมาบนนี้นะครับ พี่จิมนั่งตรงนี้นะ
ๆ เออเพราะว่า
เป็น top spender
อ๋อไม่ครับเจ็บขา
<laughs> ไม่ใช่นะฮะอ้าวถ้างั้นไหน
อ๋อเลย
ๆ เชื่อว่าทุกคนก็คือเป็น big fan ของ Shiseido Group อยู่แล้ว เป็นแบรนด์อยู่ใน Shiseido Group อยู่แล้ว งั้นให้ได้เล่าถึง Beauty Item ที่แบบขาดไม่ได้เลย ใครก่อน Ladies first หรือว่าหนุ่มๆก่อน ได้หมด อ่ะหนุ่มๆก่อนเหรอ อ่ะได้ได้ได้
ผมก่อนเลยครับ
อ่ะจิมมี่ครับ
เอาเป็นว่าแบรนด์ทั้ง 11 แบรนด์เนี่ยอันนี้ผมพูดจริงๆ
อืมอืม
แม่ผมกับน้องสาวผมเนี่ยมีน่าจะมีครบ
อ๋อฮะ
แต่ว่าส่วนตัวของตัวผมเองเนี่ยผมน่าจะเลือกเป็นครีมกันแดด
อื
ใช่ซึ่ง
ม
ใน 11 แบรนด์นี้มีประมาณสัก 2-3 แบรนด์ที่มีอยู่ที่เคาน์เตอร์เครื่องแป้งผมอยู่ที่บ้าน
อืม อ้าวเหรอ
อ่า
เออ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 งั้นอะไรนะ
อยากเห็นเคาน์เตอร์เหรอครับ
อยากเห็นเคาน์เตอร์เลย <laughs> พี่จูดี้ค่อยๆนะค่อยๆ <laughs> เออแต่ก็คือเราก็เป็น big fan ของกันแดดของในเครือ
ใช่แล้ว
Shiseido Group อยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ
โอเค
แล้วก็มีกันแดดหลายตัวในเครือชิเซโดที่ผมชื่นชอบแล้วก็
เยี่ยมมาก
ชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็พัฒนาเหมือนผมก็ติดตามมา แล้วเขาก็พัฒนาครีมกันแดดมาเรื่อยๆ
อืม อืม
จนตอนนี้ก็คือ น่าใช้มากๆ
จริงเนอะใช้แล้วก็ดีแล้วก็ช่วยป้องกันในเรื่องของแดดแล้วก็ UV มากๆเลย
ต้องครับ
ขอบคุณจิมมี่นะพี่จุงล่ะ
ของผมใช่ไหมครับจริงๆพูดได้เลยว่าผมใช้ตั้งแต่ cleansing บำรุงแล้วก็ป้องกันเลยนะครับผม
อ๋อฮะ
แต่ถ้าให้เป็นเลือกอันนึงที่เป็น item ที่สามารถพกพาได้ไปทุกที่ครับผมสำหรับผู้ชายที่
เออ
สมมติว่ามีคนหน้ามัน หรือว่ามีคนอยากได้แบบผิวที่
อืม
matte อะไรเงี้ยผมแนะนำเป็นแป้งนางฟ้าของนาก็ได้ครับ
อืม อ่า แป้งนางฟ้า
ใช่พูดได้เลยว่าสำหรับผู้ชายนะครับคือแบบ วันเบาๆของเราใช่ไหม
เออ
อาจจะแบบเราอาจจะไม่ต้องลงอาจจะไม่ได้ลงแบบรองพื้นอะไรเงี้ยแต่เราอยากได้แบบเราอยากสมมติออกไปถ่ายรูปที่คาเฟ่อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
หน้าเรามันเราก็แค่ซับมันด้วยแป้งของนา
เนอะ
ใช่ก็คือ
แป้งนางฟ้า
สำหรับใครที่มีปัญหาผิวที่แบบมันผิวมันหรือว่ามีรูขุมขนเนี่ยสามารถ tap ได้เลย
อืมรู้เรื่อง
tap ปุ๊บ รูขุมขนหายเลยครับ
เออโหเนียนกริปแต่ว่ายังคงเป็นธรรมชาติบางเบา
ใช่ครับ
เนอะโอเคขอบคุณจึงครับเลิฟล่า
ของเลิฟเลิฟเป็นคนชอบคนตัวหอม
นี่ ใครนะตัวหอมอยู่แถวนี้นะ
แล้วก็
ต้องดมแล้วไหมขนาดนี้แล้ว
แล้วก็ชอบเวลาคนทักว่าแบบตัวหอมจังใช้น้ำหอมอะไรอะไรเงี้ยใช
อืม อืม
แล้วใช้น้ำหอมของอะไรนะน้องเลิฟ
่ ใช้อิเซมิยาเกะ
อ่า
ใช่คือเลิฟชอบน้ำหอมที่มันแบบ fresh อะ <laughs> fresh แบบดูสบายๆแต่ว่าดูแบบมีโน้ตที่แบบเอ้ยน่าสนใจมีอะไร
เออ นี่ เออเออนึกออกน่าค้นหา
ใช่ น่าค้นหาดูเป็นคนที่แบบน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออโอเคก็คือตอบว่าอิเซเมียเกะ
ตอบโจทย์
อันนี้คือ ตอบโจทย์เลยเป็น item ที่ห้ามพลาด
ใช่
โอเคครับมิลา
ค่ะหนูเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัวแบบหลากหลายสไตล์มากแล้วหนูเป็นคนที่คิดว่าอาจจะต้องมีน้ำหอมบางตัวที่เราตอบโจทย์กับเรามาก
อืม อืม
เจอนาซิโซ
นาซิโซ
ตัวนี้คือเขาไม่ได้หวานมากแล้วก็แอบมีความเท่
เออ
จริงไหมเขาจะมีความแบบปนเท่มีความหลากหลาย
มีความเท่
อืมอืม
ดูแบบมีหลายมิติ
อ
น่าค้นหืา
มอื มเนอะน้ำหอมก็คือฉีดตรงไหนหอมตรงนั้น
ใช่
ฉีดตรงแก้มจะโดนหอมไหมฮะ
ขอลองมาฉีดก่อนได้ไหมคะ
ฉีดจัดเลยฮะจัดเลยฮะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นมาไหนๆอยู่กันสี่คนเชื่อว่านิสัยการช้อปปิ้งน่าจะแตกต่างกัน เดี๋ยวมาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
มาดูนิสัยการช้อปปิ้งกันหน่อยนะฮะ